เอาพี่น้อง
Fred! I mean Bob! Do something!
มา ไม่ใช่แต่ ตัวนี้ผมเห็นนะ มันเป็น BoB มันปล่อย BoB ได้ ไป แต่มันมาคู่เฉยๆโอเค เห็นป่ะดูไอ้เจ้าก็วินมา เหยียดไป เอาไปนู่นแล้วไวเกิน ถอยถอย
Pushing the barricade. Strike together.
มาแล้ว เฮ้ยยัดแค่ ตั้งใจหน่อยตัวนี้ตั้งใจหน่อยยิงไม่ค่อยโดน ตกตายฮะ น้องเหมย เฮ้ยมันปล่อย BoB ได้ เหลือเชื่อ โอเคโอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เอามันไม่ฮิวนี่เออว่ะทีมเราไม่มีฮิวนี่ว่ะ เออว่ะ น้องเหมยน้องเหมย อย่าง กัดจับ มิบ ง่ายแล้วไม่มีเจ้าก็ควีนเนี่ย Happy Happy Birthday อุ้ยอุ้ยมาไง ไปบ๊อบ โอ้เดินหาละ เขาเห็นป่ะ เสียงว่าอะไรเฮีย ฮึบ เออ ไงดีเรา เรียบร้อยว่ะเชี่ย พี่ก็ไม่ใช่เล่นนะน้อง ไป เย้พี่ได้โมโหไอ้น้อง โอ้โห อันนี้ โอ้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  โอ้โอ้ อ๋อมันนืด นืดว่า แนบลอย เหย็ด เป็ด แกแขนกูไอ้เหี้ยที่เรียบร้อย เมมนิดนึงเมมนิดนึงเมมนิดนึง
Go get them, Tiger.
ไอ้ป้า ตายมาโดดๆนี่ตาย แป๊บหนึ่ง โอเค
My ultimate's charged. Get ready. Bye-bye. Do something.
เออ โอเคโอเคไปไป วางวางวาง ไม่โดนว่ะ เฮ้ยสัตว์เอ้ย เฮ้ย เออมันโดนสักนัด อ่ะ อ๋อ <laughs> น่ะ สุดยอด ไอ้นี่มาก่อนเลย โอ้ได้ไงเนี่ย เน่าพี่น้อง
Fred! I mean Bob! Do something!
<laughs>